วันนี้ร่วม นะครับทางด้านขบวนแห่ นะต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะ ในด้านการแสดงที่มีฝีไม้ลายมือนะทางด้านการแสดงนะอีกรูปแบบหนึ่งครับแม่วันนี้นี่ครับ ผลงานดีๆนี่ครับดู
ครับแล้วก็
ทางด้าน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ยังนั่งให้กำลังใจอยู่
ครับผมว่า
นะครับ
อีกผลงานหนึ่งครับที่ นี่ ทีมงานของกังปัก รูปแบบของทางด้านมังกร 9เซียนครับวันนี้ แม่ความยิ่งใหญ่ครับของตำนาน ทางด้านการแสดงที่ขับบอร์ดอีกคณะหนึ่งครับฝีไม้ลายมือ ทางด้านการแสดงที่มีคุณภาพ ความสามารถของเด็กไทยครับที่พังงาน ทั่วโลกให้การยอมรับปรบมือ ขอบคุณขอบคุณนี่ครับแม่ ความยิ่งใหญ่ ทางด้านการแสดง โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปรบมือ สุดยอด โอ้ จะเป็นอะไรครับ เรือพญามังกร นี่ครับ ความสวยงามและ ความสง่างาม นี่ครับบอกแล้ว อีกทีมงานหนึงครับที่มีความมาตรฐานระดับประเทศ